มาแอ่วกาดงัวก็ขาดบ่ได้เลย ไปก่อนเลยร้านขายยาเมือง ได้อันดับแรกเลยคือยาหอมนะทุกคน เตียวมาแหมหน่อยก็เจอเห็ดห่าโหยงามขนาด อดใจบ่ได้ก็ซื้อมาแหกำ อุ้ยก็มัก ป้าก็มัก ป้อก็มัก อู้กันก็เป็นดีม่วนดีงันเนาะ แม่ก๊าแม่ขาย ขายครัวก็ม่วน
โลเท่าไหร่
กาดงัวนี่บ่ได้ขายแค่งัวเน้อ มีของขายนักขนาด มีขายกู้อย่างสะปะสะเปด ขายเสื้อขายผ้าขายเกิบ อันนี้จิ๊นแห้งนะ โอ้ ถ้าอย่าลาม อันนี้พริกแห้งนะทุกคน ส่วนใหญ่อะป้อก๊าแม่ก๊าเปิ้นจะมาซื้อเยอะๆ แล้วเปิ้นก็เอาไปขายต่อตามกาดตามบ้าน และแล้วเราก็มาเจอสิ่งที่แม่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ออกบ้านมาก็คือ หนอนไหมทอด มักขนาดมักแต่เนอเอาสองถาดก่อนพอลอ อู้ถึงกาดงัวที่เลื่องชื่อลือชาก็จะมีฮ้ากะปิ ข้าว ปลาบ้วง ปลาแห้ง ของของกินที่เปิ้นยะในครัวนักขนาด คนเปิ้นก็ตั้งใจมาซื้อเอี้ยเนาะ คนสมัยบักเก่าอะ อันนี้ก็มาแวะร้านข้าวทุกคน ได้ข้าวดำไปเหียสองกิโล หั้นแล้วไปเอาข้าวขวบลูกไหนมาบ่ได้บ่ฮู้ <laughs> ของเริ่มเต็มไม้เต็มมือแล้วเน้อ พะลอนักขนาด ก็เดี๋ยวเราก็จะเตียวไปแล้วก็เอาครัวล็อตแรกไปไว้ก่อนเน้อ เริ่มนิ้วล็อกละ เอาไว้หลังรถเนี่ยล่างว่ามาหายกะตา <laughs> มาแม้ขจายเอามาไว้พะลอข้าวควบไม่ให้หายก่อนเปิ้นนะมันเปียง่าย กาดทุ่งฟ้าบดหรือว่ากาดงัวจะมีทุกวันเสาร์เลย คนพื้นที่เนี่ยเปิ้นก็จะรู้จักกันหมด แล้วบัดเดี๋ยวนี้นะเปิ้นก็จะขยายไปตังเพิกตังใต้แหมกว้างขนาด บางเตื้อก็เตียวปอบ่ค่อย มีต้นไม้ต้นตอกดอกไม้นะ โอ้ งามขนาดดอกแต่ว่าดอกปอมะฮู้ แล้วสิ่งที่แม่ตั้งใจไว้ทำอย่างก็คือจะมาซื้อก้าพริก คือที่บ้านอะทำน้ำพริกบ่อยมากทุกคน แล้วก็ซื้อพริกกำอะซื้อกำถุงสิบบาทสิบบาท ก็เลยจะมาซื้อแล้วก็ปลูกเองเลย ถูกขนาดก้าสิบบาท มีเสื้อมีผ้าเนี่ยนักขนาดโอ
ผมมาฮับเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
้ ที่เปิ้นมามุงนี่กาดงัวก็จะมีประจำเลย
พอดีท่าน
หมาแมวหมู่นี้แจกฟรีเน้อ โอ้ พอห้าถ้าละอ่อนมาตัวนี้ให้แล้วเนี่ย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้ แล้วก็มุ่งตรงมาที่ร้านขนมเส้น ใครอยากขนมเส้นน้ำเงี้ยวก็จัดไปกะสองถุงห้าสิบบาท พอไม่การนะกุเลงกุเลงกุเลงกลหาข่อยเสาะหาอย่างฮู้ออกโค่ยฮะทุกคน โอ้ยน่ากินขนาด บอกกองได้ขนมเส้นแล้วบอเอามาไว้ตีโลดก่อน กำนี้เขาก็จะเมือเนอะทุกคนเข้าแคบอะเอาไว้หลังรถบ่ได้มันจะปิ๋วก็เลยต้องเอามาไว้หน้ารถ แล้วก็มีคนอยากกินข้าวเอาล่าเทาะละขนม แล้วก็จะมีบริการที่จอดรถเนอะทุกคนสามสิบบาท แล้วก็เขาก็จะปีกบ้านละเนอะ
ตักใส่ตักใส่ มันไม่เลย
อันนี้ออกจากซอยที่จอดรถมานะ อันนี้ก็คือกาดงัวหมดเลยนะ ที่ทุกคนหันเป็นจ้องเป็นจ้องลายเรียงแหลบนะแม่นหมดเลยเพราะว่าโอ้คนกันนักร้านกันนัก อยากให้มาแอวกันเนอะบ้านเฮาอะของถูก
ลูกก็ไป
ของก็คือมีให้เลือกนักอะถ้าได้อย่างอะมากาดงัวเตอะติดหนึ่งอะมีเตื้อเดียว มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเปิ้นโตย อันนี้มาถึงบ้านอันดับแรกเลยก็ขอมาล้างเห็ดห้ากันเตอะจับพอดีมากี่ข้าวตอน
กัดงัว
เดี๋ยวจะมีรีวิวแกงทำแกงเห็ดห้าเตเนอร์ฝากทุกคนติดตามในช่อง YouTube แล้วก็มีช่อง Facebook ของ Maejinda-km ตวยเนอเจ้า
เห็ดถอบปีนี้เราได้กินป่ะ
ล้างเห็ดไปจมไป
ติ๊กโพดนะมันมาจ่อมตองมีอยู่เห็ดถอบรุ่นใหม่เรามา
อืม
ใครสนใจทักมาเลยเนอะ
ภาคเคิกอะไรอย่าง
โอ้อันนี้อันใหม่เลยแม่ไอ้ติ๊กมันเป็นคนไปเกมขาย
นี่เป็นกระเทียมหัวใหญ่ที่เราตั้งใจจะเอามาดองทำกระเทียมยกกันนะทุกคนเดี๋ยวจะทำคลิปทำกระเทียมดองยกตัวเนอร์ ส่วนนี่ก็ก้าพริกของแม่ที่ซื้อมาก็เดี๋ยวก็จะปลูกละกะพอนะก็ปอซื้อเหมือนกันนะสิบบาทอะหากเต็มหั่นวะโอ้เหมาะขนาด คลิปนี้จบแต่อี้ก่อนเนอร์